การกั้นจิต บุคคลพึงรู้ว่ากายนี้เปรียบเหมือนหม้อดินกั้นจิตไว้เหมือนป้องกันนคร รบมารด้วยอาวุธคือปัญญาเมื่อชนะแล้วก็รักษาความชนะไว้แต่ไม่ต้องติดอยู่ อธิบายความ กายนี้ท่านเปรียบเหมือนหม้อดินเพราะมีของโสโครกซึมออกจากร่างกายอยู่เสมอ เช่นเหงื่อซึมออกจากผิวหนัง และของปฏิกูลพึงรังเกียจออกจากทวารทั้งเก้า เช่นขี้ตาออกทางตาขี้หูออกทางหูอุจจาระออกทางทวารหนักปัสสาวะออกทางทวารเบาต้องคอยเช็ดล้างกันอยู่เสมอ เว้นการเช็ดล้างเพียงวันเดียวก็มีกลิ่นเหม็นเป็นที่รังเกียจ แม้แห่งเจ้าของสรีระเองไม่ต้องกล่าวถึงผู้อื่น ร่างกายเหมือนถุงหนังที่บรรจุเอาของสกปรกต่างๆไว้ภายในมองเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก เมื่อเจาะผิวหนังเข้าไปก็มีสภาพเหมือนกันทุกคนบางท่านจึงกล่าวว่าความงามอยู่ลึกเพียงแค่ผิวหนังเท่านั้น มีหนำซ้ำบางคนผิวหนังยังสีไม่งามเพราะโรคผิวหนังมีประการต่างๆเสียอีก อันหนึ่งกายนี้ท่านเปรียบเหมือนหม้อดินเพราะแตกง่ายทำลายง่ายและเปรอะเปื้อนง่าย ภายในร่างกายมีแต่ของปฏิกูลเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเช่นกระเพาะลำไส้ รุงรังไปด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ ถ้าเอาภายในร่างกายนี้ออกภายนอกแล้วเดินไป พวกสุนัขและกาคงไล่ตามกันเป็นฝูง เจ้าของกายไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่คอยถือไม้ไล่กาและสุนัขเท่านั้น ท่านสอนให้กั้นจิตจากอารมณ์อันชั่วร้ายกั้นจากข้าศึกคือกิเลสให้เหมือนการป้องกันพระนครโดยการสร้างคูเมืองและกำแพงเมืองไว้โดยรอบ และพึงรบมารอันเป็นข้าศึกด้วยอาวุธคือปัญญาเมื่อรบชนะแล้วก็รักษาความชนะไว้แต่ไม่พึงติดอยู่ เปรียบเหมือนผู้ศึกษาเล่าเรียนเมื่อเรียนสิ่งใดได้แล้วก็รักษาไว้แต่ไม่ติดในความรู้นั้นไม่ทะนงตนไม่ยกตนข่มผู้อื่นเพราะความรู้นั้น อันหนึ่งว่าถึงการบรรลุธรรมอริยมรรคอริยผลอันใดได้บรรลุแล้วก็รักษาอริยมรรคอริยผลนั้นไว้แต่ไม่ติดไม่เพลิดเพลิน แม้ในนิพพานพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไม่ให้เพลิดเพลินเพราะความเพลิดเพลินเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ พระศาสดาตรัสพระพุทธพจน์นี้ขณะที่ประทับอยู่ณเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้เจริญวิปัสสนาพวกหนึ่งซึ่งมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องภิกษุเจริญวิปัสสนา ภิกษุ500รูปในกรุงสาวัตถี เรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาแล้วเดินทางไปบำเพ็ญเพียรในป่า พวกเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ในป่านั้นคิดว่าเมื่อภิกษุอาศัยอยู่โคนต้นไม้การที่พวกตนจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เป็นการไม่สมควรจึงพักอาศัยอยู่โคนไม้เหมือนกัน คิดว่าพรุ่งนี้พระทั้งหลายคงจากไป แต่ในวันรุ่งขึ้นพระก็ยังอยู่จึงคิดว่าพรุ่งนี้พระคงไป หลายวันผ่านไปเทวดาเหล่านั้นขึ้นต้นไม้ไม่ได้อยู่ด้วยความลำบากจึงคิดว่าพระคงจะอยู่ประจำตลอด3 เดือนพวกตนก็คงจะต้องลำบากเรื่องที่อยู่ตลอด3 เดือนเหมือนกัน จึงตกลงกันว่าจะแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่ได้ บางพวกจึงทำเสียงอมนุษย์ให้ปรากฏ บางพวกแสดงตนเป็นผีหัวขาดให้ภิกษุเห็นในที่พักกลางวันบ้างที่พักกลางคืนบ้าง โรคหลายอย่างมีโรคไอเป็นต้นเกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยการกลั่นแกล้งของเทวดาเหล่านั้น บางพวกเป็นโรคผอมเหลือง ภิกษุทั้งหลายประจักษ์ดังนั้นอยู่ไม่ได้จึงพากันกลับมาเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องแล้วทรงประทานอาวุธให้อย่างหนึ่งคือกรณียเมตตสูตรให้ภิกษุเหล่านั้นสาธยาย ข้อความในกรณียเมตตสูตรนั้นเกี่ยวกับการแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าและว่าด้วยคุณธรรมของผู้จะบรรลุบทอันสงบคือพระนิพพาน แล้วรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอยู่ที่เดิม ภิกษุสาธยายกรณียเมตตสูตรไปตั้งแต่ออกจากวัดเชตวัน เมื่อถึงป่านั้นเทวดาทั้งหลายได้ยินแล้วเกิดเมตตาจิตต้อนรับภิกษุเหล่านั้นด้วยดีทำการอารักขาให้อย่างเรียบร้อย ภิกษุเหล่านั้นไม่มีสิ่งรบกวนตั้งใจปฏิบัติธรรมจิตอย่างลงสู่สมาธิพิจารณาอัตภาพว่าเปรียบเสมือนภาชนะดินเพราะไม่มั่นคง พระศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณแล้วเปล่งพระรัศมีไปตรัสพระคาถาว่า กุมภูปะมังกายมิมังวิดิตวาเป็นอาทิ มีนัยยะดังอธิบายมาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาภิกษุทั้ง500รูปบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย